เหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ปี 2513 นะครับ นี่เป็นเนื้อฝาบาตรนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ว่าหายากนะครับของปี 2513 มาส่องกันดูนะครับ นี่ใบหน้าจะเป็นใบหน้านี้นะครับ พบที่เท่าที่พบเห็นนี่ก็เป็นเนื้อฝาบาตรนะครับ สำหรับพิมพ์นี้นะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับเรียบตึงนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างจะเขียนหลวงพ่อสงฆ์นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันห้านะครับ พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่ดูเหรียญนะครับเป็นหูปิ้นนะครับ นี่ ตกสอนคมชัดนะครับนี่จะเห็นเส้นผ่ากลางใช่ไหมเส้นวิ่งตรงกลางเนี่ยนะครับ เป็นเส้นวิ่งตรงกลางไปถึง ยาวไปถึง ด้านบนเลยนะครับเส้นแตก นี่เส้นแตกเส้นนี้นะครับจะวิ่งยาวไปถึงบริเวณยันตัวนี้เลยนะครับ เป็นจุดสังเกตนะครับ คราวนี้มาดูด้านข้างนะครับเดี๋ยวนี้ผ่านการใช้มานะครับ ก็เลยมองแล้วก็เห็น แต่ก็ต้องเป็นเหรียญปั๊มนะครับเหรียญปั๊มกินเครื่องในฉีกขาดนะครับ ด้านข้างนะครับจะเห็นรอยปั๊มนะครับในส่วนของเหรียญที่มีความสมบูรณ์นะครับ